อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ยังมีคนเห็นคุณค่า กูรูดังชี้ แมนยู ต้องพึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์กู้วิกฤต กาเบรียล อักบอลฮออดีตกองหน้า สนับสนุนให้เอริกเทนฮากกุนซือทีมแมนยู กลับไปเรียกใช้บริการแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังผีแดงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างเลวร้าย โดยพวกเขาแพ้ไปแล้วถึง สาม นัด แมนยูสร้างความผิดหวังให้กับสาวกอย่างหนัก ในนัดที่โดนไบรตันบุกมาอัดคาบ้าน สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แถมเกมต่อไปต้องออกไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มด้วย ต่อความพ่ายแพ้ในแมตช์ต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน ออกบอลฮอออกปากวิจารณ์กาเซเมโร่มิดฟิลด์ตัวรับวัย สามสิบเอ็ด ว่าเล่นได้เหมือนกับคนมีอายุ สี่สิบห้า ปี รวมทั้งตำหนิลิซันโดมาร์ติเนสที่ไม่อาจปิดกั้นโอกาสยิงของทีมเยือนได้ โดยเขาเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่แม็กไกวร์จะได้กลับมาลงสนามเพื่อช่วยทีมมีเกมรับที่เหนียวแน่นมากขึ้น มันเหมือนกับว่าไบรตันเดินเล่นในสวน ผมดูเกมนี้และไม่มีเลยที่ไบรตันจะรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาไม่สามารถผ่านบอลจากแดนหลังได้ พวกเขาพบว่ามันง่ายมากที่จะสร้างโอกาส มันเหมือนเกมซ้อมมากกว่าโดยเฉพาะในครึ่งหลัง กาเซเมโร่วิ่งเหมือนคนอายุ สี่สิบห้า ปี เทนฮากเปลี่ยนเขาออกนาทีที่ หกสิบห้า ให้ฮานิบาลลงเล่นแทน เพราะเขาเล่นได้แย่ มาร์ติเนสกับลินเดเลิฟก็ไร้พละกำลังเช่นเดียวกัน มาร์ติเนสเสียประตูให้กับโกรส เขาพยายามเข้าบล็อก แต่โดนโกรสหลอกว่าจะยิง และเขาก็ยิงได้ในที่สุด หากเป็นแม็กควายคุณจะไม่เห็นอะไรแบบนั้น แม็กควายน่าจะมองดูในห้องแต่งตัวตอนนี้แล้วว่า ทำไมผมจึงไม่มีโอกาสได้อยู่ในทีมนี้ มาร์ติเนสไม่อาจเล่นบอลจากแดนหลังได้ พวกเขาผ่านบอลเสีย ลินเดเลิฟก็เช่นกัน แม็กควายสมควรได้อยู่ในทีม นิวคาสเซิลเล็งจ่าย ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แลกปาเกต้า ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนที่ผ่านมามีรายงานว่าเวสต์แฮมปฏิเสธข้อเสนอ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ของแมนซิตี้ที่พยายามขอซื้อกองกลางทีมชาติบราซิลมาร่วมทีม อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แมนซิตี้ต้องถอนตัวเพราะมีรายงานว่าปาเกต้าโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษสอบสวนกรณีสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นการพนัน ล่าสุดเดลิเมลนำรายงานของฟิชเคสมาขยายต่อโดยระบุว่านิวคาสเซิลขอลองดูบ้างในตลาดเดือนมกรานี้แต่ราคาน้อยลงมาในราคา ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น เอ็ดดี้ฮาวกุนซือสาลิกาดงต้องการเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือแดนกลางที่ถูกมองว่าอ่อนประสิทธิภาพ และตอนนี้มีกองกลางวัย ยี่สิบหก ของเวสต์แฮมเป็นเป้าหมาย ด้านปาเกต้ากำลังรอให้ปากคำเพื่อแก้ต่างข้อกล่าวหาจากทาง เอฟ เอ กรณีถูกสงสัยว่ามีส่วนพัวพันกับการพนัน ทอสซาเผยทีเด็ดเตะมุมสั้นทลายเกมรับทอฟฟี่ เลนโดทอสซากองกลางตัวรุกอาร์เซนอลเปิดเผยเคล็ดลับเลือกเล่นเตะมุมสั้นจนเป็นที่มาของประตูชัยเอาชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมกล่าวหลังเกมว่า มันดีเสมอที่ช่วยทีมได้โดยเฉพาะกับประตูชัย ผมคิดว่ามันเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะ ผมเรียกชาก้าและเขาเห็นผมก่อนคืนหลังให้อย่างสมบูรณ์แบบบอลเข้าประตูไปอย่างสุดยอดผมมีความสุขมากๆผมฝึกซ้อมการใช้สองเท้ามาตลอดชีวิตและคุณก็เห็นว่ามันช่วยได้จริงมันมีประโยชน์หากคุณเล่นได้ทั้งสองข้างคุณสามารถยิงข้างไหนก็ได้ เอเวอร์ตันมีผู้เล่นตัวสูงหลายคนและเล่นลูกตั้งเตะได้ดีเราจึงเลือกเตะมุมสั้นเพราะต้องการเจาะให้ได้เราฝึกซ้อมแท็กติกทุกอย่างมาอย่างหนัก แมตต์ ฮุมเมิลปราการหลังตัวเก่าของดอร์ทมุนด์อาจตัดสินใจแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ บิลสื่อเยอรมันรายงานว่าฮุมเมิลกำลังพิจารณาอนาคตในอาชีพนักฟุตบอลของตัวเองและมีแนวโน้มที่จะแขวนสตั๊ดหรือเลิกเล่นหลังจบฤดูกาลนี้ตามสัญญากับต้นสังกัดดอร์ทมุนด์ที่จะหมดอายุลงเช่นกัน รายงานข่าวอ้างข้อมูลจากบุคคลใกล้ชิดว่าฮุมเมิลกำลังพิจารณาให้ฤดูกาลนี้เป็นปีสุดท้ายในอาชีพนักฟุตบอลของตัวเองโดยจะตัดสินใจง่ายขึ้นเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของดอร์ทมุนด์กำลังจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนซึ่งถึงตอนนั้นอดีตเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันจะอายุ สามสิบห้า ฮุมเมิลแม้ไม่ได้เป็นกัปตันทีมดอร์ทมุนด์อีกต่อไปแล้วแต่ก็ยังเป็นนักเตะคนสำคัญที่มีอิทธิพลสูงในห้องแต่งตัวโดยเฉพาะเมื่อมาโกร้อยกัปตันทีมตัวจริงมีบทบาทในการลงสนามน้อยลง ทั้งนี้ฮุมเมิลวัย สามสิบสี่ เพิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงคนเดียว สอง เม็ดในเกมบุนเดสลีกาที่ดอร์ทมุนด์ชนะไฟรบวร์ก สี่สอง เกาะกลุ่มหัวตารางได้อย่างแนบแน่น สำหรับฮุมเมิลมีเส้นทางสายนักฟุตบอลกับสองสโมสรเท่านั้นโดยก้าวมาจากทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้จึงย้ายไปดอร์ทมุนด์จากนั้นก็ย้ายกลับไปบาเยิร์นเล่นอยู่ สาม ปีและย้ายกลับดอร์ทมุนด์อีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา